สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิศว์ทุกท่านครับ วันนี้นิยายวายที่แอดนำมาอ่านก็คือเสือล่าเหยื่อ หรือเหยื่อของพี่เสือ เดินทางมาถึง EP ที่ 16 กันแล้วครับ ใครที่จำเรื่องราวในอดีตตั้งแต่ 1 ถึง 15 ไม่ได้ โปรดกลับไปรับฟังตั้งแต่ EP 1 มาใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้ EP 16 เสนอเป็นชื่อตอนว่า ลีลารักมัดใจเสือ ฟังแค่ชื่อตอน ก็รู้สึกว่าต้องหวานมากๆเลย โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะจำได้ไหม ก่อนไป เจ้าเด็กทำให้พี่เสือไปสาย เพราะฉะนั้นต้องถูกทำโทษ รู้ไหมครับ หา อะไรนะ เสือ เสือล็อกคอคนน้องเข้ามาหอมแก้มฟอดใหญ่ ก่อนจะหัวเราะร่าเสียงดังลั่นทุ่ง ยังไม่สนใจสายตาของผู้คนทั้งมหาลัย ลงโทษอะไร ลงโทษยังไงอะเสือ ไม่บอก รีบเดินเถอะนะ อุ๊ย แล้วมาหอมแก้มแบบนี้ได้ยังไงอะเนินไม่อนุญาตสักหน่อย เงียบเถอะนะโอ๊ย นี่แน่งั้นแบบเนี้ยเรียกว่าลงโทษแล้วนะ หายกันแล้วเนิร์ดเดี๋ยว เจ้าตัวเล็กหลุดออกจากอ้อมแขนได้ก็วิ่งแจ้น ก่อนหันกลับมาแลบลิ้นปริ้นตา ตาใสกิ๊กให้กับคนพี่อย่างน่าหมั่นเคี้ยว น่าจะจับเคี้ยวให้แหลกแล้วกลืนลงคอไปเลย นั่งรถแค่ไม่กี่อึดใจก็ถึงร้านหมูกระทะสมใจปรารถนา เสื้อสูทของคุณถาที่ฝากไว้กับลุงไพศาล ถูกหอบหิ้วไปด้วยทุกที่ และวางลงไว้ในที่ของมันอย่างพอเหมาะพอเจาะ เสื้อเชิ้ตสีขาวตัวบางที่อยู่ด้านใน ถูกพับแขนขึ้นไปพักไว้ตรงข้อศอก สายตาคมอมหวานเหล่มองน้องเสมอ สลับกันกับมองที่หน้าจอแท็บเล็ต เสือกินสิ ก็ป้อนสิ จากนั้นเนิร์ดก็จำเป็นต้องป้อน คนชอบเอาเปรียบคนอื่น แบบคุณถารัตนอนันต์อย่างจนมุม ริมฝีปากหยักอ้ารับเอาชิ้นหมูย่างจิ้มน้ำจิ้มเข้าปากไปแล้วเคี้ยวตุ้ย ก่อนจะบอกว่า อร่อยดีนะ ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลชวนฝัน เล่นเอาคนน้อง หน้าแดงกล่ำด้วยความเขินอายจนไปไม่เป็น เจ้าเด็ก อย่ากัดตะเกียบ รีบกินจะได้รีบกลับบ้านกัน รู้ว่าน้องทำเพราะแก้เขิน เสือเองก็แกล้งทำเป็นดุไปอย่างนั้น จริงๆแล้วก็แอบเอ็นดูเสียจน อยากจะขย้ำแล้วกลืนลงท้องไปซะเลยตรงนี้ เนิร์ดพยักหน้ารับคำแล้วก็รีบกินตามที่พี่บอก ยิ่งคนพี่บอกว่าไม่กินแล้วก็ยิ่งเข้าทางใหญ่ ซัดหมูเบคอนไปอีก2 จานพูนๆจนอิ่มแปร่ไปเลย อีกคนก็นั่งรออย่างใจเย็นจนหน้าขนลุก แม้แต่ไพศาลและลูกสมุนของคุณถาก็เฝ้ามองดูอยู่ด้วยความแปลกประหลาดใจ ก็อย่างว่านักธุรกิจก็คือนักธุรกิจ คิดจะทำอะไรย่อมต้องมีเหตุผล และหวังผลกำไรที่จะได้รับมาเสมอ การรอคอยถึงแม้จะเนิ่นนาน แต่เมื่อเทียบกับรางวัลที่จะได้รับ มันก็คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม จนทำให้คนที่รอใครไม่เป็น อย่างถารัตนอนันต์ อมยิ้มไปด้วยอยู่ตลอดเวลา เนิร์ดหอบหิ้วเอาขนมหวานมาฝากคนเป็นแม่พรุงพรัง จนเต็มไม้เต็มมือทั้งสองข้าง มาถึงได้ก็บรรยายสามไถให้คุณแม่วัยเกษียณฟัง เสียงแจ๋วหวานใส ว่า พี่พาไปเลี้ยงหมูกระทะมายังไม่พอ ยังซื้อขนมมาฝากแม่อีก แถมอาบน้ำเสร็จยังจะช่วยสอนการบ้านให้ อาบน้ำเสร็จแล้วก็บอกให้รีบขึ้นไปหาที่บ้านใหญ่ทันที ใจดีใจดี พูดจบก็ยิ้มจนแก้มแทบปริ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเด็กน้อยของแม่ดีใจขนาดไหน ที่ลูกชายคนเล็กของบ้านนั้น กลับมาถึงรัตนอนันต์แล้ว รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่แสดงออกมาอย่างง่ายดาย แต่จริงใจเป็นที่สุด ทำให้คนเป็นแม่ทั้งมีความสุข และทั้งใจหาย ในระหว่างที่เจ้าเด็กเข้าไปอาบน้ำอย่างร่าเริงแจ่มใส ฤดีจึงตัดสินใจใช้โทรศัพท์จากบ้านสวนหลังเล็ก กดโทรขึ้นไปที่บ้านหลังใหญ่ทันที ขอสายคุณถาค่ะ คุณถาอยู่ที่ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวแจมจะต่อสายขึ้นไป ที่ห้องนอนของคุณถาให้นะคะ ถือสายรอไว้ไม่นาน น้ำเสียงนุ่มทุ้มก็เอ่ยขึ้นทักทายทันทีที่รู้ว่าเป็นใคร ดิฉัน มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณถา ในฐานะคนเป็นแม่นะคะ อ๋อ ว่ามาเลยครับ คุณแม่ ขอบคุณ ที่ให้เกียรติเรียกดิฉันแบบนั้นนะคะ สำหรับเราสองคนแม่ลูกแล้ว รัตนอนันต์ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณสูงสุด แต่สำหรับหัวอกคนเป็นแม่แล้ว จิตใจของลูก สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ไม่ทราบว่าคุณถา จริงใจและจริงจังมากแค่ไหน กับตาเนิร์ดคะ ดิฉันจะได้พิจารณาว่า คืนนี้สมควร ให้ลูกชาย ขึ้นไปอยู่กับคุณถาทั้งคืนหรือเปล่า <laughs> เสือหัวเราะฟืดออกมาทันที ที่อีกฝ่ายพูดจนจบประโยค อัศจรรย์ใจกับความหยั่งรู้ฟ้าดินของคนเป็นแม่ เสียจน ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง ในฐานะที่กำลังจะล่อลวงลูกชายเพียงคนเดียวของอีกฝ่ายนั้นไป ปู้ยี่ปู้ยำ แต่ถ้าถามว่าสำนึกผิดไหม ฮะ ก็เปล่า ถ้าผมจะบอกว่า ด้วยเกียรติของคน ของตระกูลรัตนอนันต์ ว่าผมจะไม่มีวันทอดทิ้งเนิร์ด และ จะดูแลเนิร์ดไปตลอดชีวิตละครับ อย่างนี้ พอจะอนุญาตได้หรือเปล่าครับ คุณแม่ แม่อยากให้คุณถา คิดเผื่อถึงวันข้างหน้าไว้ด้วย ถ้าแม่อายุสั้น คุณถาต้องเป็นเสาหลักให้กับเนิร์ดด้วยนะคะ แม่ฝากทั้งชีวิตของน้องด้วย คุณพ่อคุณแม่ของผม พวกท่านก็ อายุสั้น ผมรู้ว่าต้องทำยังไง คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ดิฉัน ขอบคุณมากจริงๆนะคะคุณถา ขอบคุณจริงๆค่ะ ฤดีปาดน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่น้ำตาในครั้งนี้ มันไหลออกมาด้วยความดีใจ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว น้อยครั้งนักที่คนอย่างคุณถารัตนอนันต์ จะยอมเอ่ยถึงเรื่องการเสียชีวิตของคนเป็นพ่อกับแม่ ซึ่งนั่น ก็มากพอแล้ว สำหรับการแสดงออกถึงความจริงใจของอีกฝ่าย คุณแม่ครับ หนูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเสือรอ ไป ไปเถอะลูก ถ้ามันดึกมาก ก็นอนกับพี่เขาเลยนะ ไม่ต้องลงมา ลำบากพี่เขาต้องเดินลงมาส่งอีก พี่เขาคงเหนื่อย เพิ่งเดินทางกลับมา เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น เนิร์ดไป ดีไหมครับแม่ พี่เขารอแย่แล้วมั้ง ยังจะมัวมาลังเลอยู่อีก เราก็รอพี่เขาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไปเถอะลูก ขอบคุณครับแม่ ไปนะ สองแม่ลูกส่งยิ้มหวานให้แก่กัน เป็นอันเสร็จพิธี ไอ้เสือโคร่ง ก็ลุ้นจนตัวโกง เพราะกลัวว่าน้องจะเปลี่ยนใจ ไม่มาหาซะแล้ว ดูดาวที่ห้องเสือเนี่ย ดวงใหญ่ใหญ่เนาะ เสียงเจ้ยแจ้วแว่วหวาน เรียกให้คนตัวโตกว่า ลุกขึ้นจากโซฟา แล้วเดินเข้าไปสวมกอดจากทางด้านหลัง ใหญ่จริงดิ ใช่ อุ๊ย เสือ บ้า โห นี่ด่าพี่เสือเหรอครับ สงสัย พร้อมที่จะถูกลงโทษแล้วมั้ง ก็พี่เสือ มาหอมแก้มดังฟอดเลยเนี่ย ก็คิดถึงจังเลยนี่นา หอมไม่ได้เลย เสือต้องขออนุญาตก่อนนะ ขอหอมหน่อยครับ คนตัวเล็กอมยิ้ม พร้อมกับเม้มริมฝีปาก ก่อนตอบเสียงแผ่วในลำคอ อืม คราวนี้เจ้าเสือร้าย หอมแก้มน้องทั้งสองข้าง จมปลายจมูกโด่งลงไป บนแก้มจนมิด แขนแกร่ง โอบกอดร่างบางเล็กเข้าไป จนแทบจะหายเข้าไปสิงร่าง แต่ทว่า เสือร้ายก็คือเสือร้าย เสือพรมริมฝีปาก ลงไปประทับริมฝีปากบางสวยของอีกฝ่ายทันที ก่อนจะดูดกลืนมัน ให้หายเข้าไปในโพรงปากอุ่นของตัวเอง เรียวลิ้นเกี่ยวกวัด ดูดดื่มล้ำลึกลงไปมากกว่าทุกครั้ง ร่างเล็กสั่นระริกทั้งร่างกาย ที่ออดระทวยให้ล่องลอยไปกับรสหวานหอมของริมฝีปากของคนพี่ ร่างหนาพาร่างเล็กกว่า เข้าไปอยู่บนเตียง ขนาดคิงไซส์ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่อาจรู้ได้ รู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าแผ่นหลังบางเล็กของตัวเอง สัมผัสลงกับผ้าปูที่นอนหอมฉุยซะแล้ว เสียงครางหวานดังอยู่ในลำคอเป็นครั้งแรก เสือสังเกตได้ว่า ร่างกายเล็กบิดเร้าไปมาอยู่ใต้ร่างของเขาแล้วอย่างน่ารัก เสือต้องจำไว้ว่า นี่เป็นครั้งแรกของเนิร์ด ห้ามรุนแรงเด็ดขาด ความเตือนตัวเองเมื่อตอนที่ยังมีสติอยู่ก็มา ขออนุญาต ลงโทษได้ไหมครับ กลัวไหมครับ คนใต้ร่างทั้งพยักหน้าทั้งส่ายหน้าไปมาให้วุ่นไปหมด เสืออดเอ็นดูไม่ได้ ก็ก้มลงไป จุมพิตเบาๆที่ริมฝีปากอิ่มของน้องหนึ่งที เพื่อเป็นการปลอบโยน ไม่ต้องกลัวนะครับ พี่เสือ จะค่อยๆสอน เหมือนที่เรา เคยตกลงกันไว้ สัญญาแล้วนะ ครับ พี่สัญญา จากนั้นฝ่ามือหนาของพ่อเสือร้าย พร้อมทั้งริมฝีปากหยักหนา ก็ลุกล้ำดินแดนแห่งพรหมจรรย์ อันล้ำค่าของเด็กน้อยที่อยู่ใต้ล่างอย่างหื่นกระหาย ให้ต้องเจ็บปวด ปนสุข ล้นจนไม่อาจอธิบายออกมาเป็นภาษาใดๆได้ ได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางออกมา พร้อมด้วยหยาดน้ำตาแห่งความสุขสม จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเหยื่อของพี่เสือ หรือเสือล่าเหยื่อ น้องเนิร์ดกับพี่เสือวันนี้หวังว่าจะทำให้คุณผู้ฟัง มีความสุขสนุกและมีความฟินไปด้วยกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และกลับไปฟังนิยายเรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องของนิยายฟังฟินๆให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม